สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูสหรัฐในรายวิชาดนตรี วิดีโอนี้นะครับเป็นสื่อสั้นๆนะจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องโน้ตดนตรีไทยครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องดูจนจบแน่นอนและก็จะเข้าใจแน่นอน วันนี้นะจะพานักเรียนไปรู้จักกับตัวโน้ตดนตรีไทยครับเขาบอกว่าโน้ตดนตรีไทยเนี่ยเป็นตัวโน้ตที่ทุกคนเนี่ยเรียนได้ง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนโน้ตดนตรีสากล พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุณครูโกหกอีกว่าคุณครูไม่ซับซ้อนจริงเหรอ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับโน้ตดนตรีไทยกันเลยดีกว่านะครับโน้ตดนตรีไทยเนี่ยเป็นโน้ตที่เรียนง่าย ซึ่งทุกคนเนี่ยถ้าเข้าใจเนี่ยสามารถลงไปปฏิบัติกับเครื่องดนตรีไทยได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูโน้ตดนตรีไทยครับเขาบอกว่าระดับเสียงของโน้ตดนตรีไทยเนี่ยมีทั้งหมด 7 ระดับเสียง ก็จะมีเสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา และก็เสียงที แต่ในทางปฏิบัตินะครับ เวลานำไปเล่นเนี่ย เราจะไม่เขียนดอโอโดรอเอเลมอมีนะครับ เขาจะใช้ตัวย่อแทน เรามาดูกันตัวย่อเป็นแบบไหนครูเชื่อว่าทุกคนจำได้แน่นอน เพราะเรื่องนี้คุณครูเคยสอนไปนักเรียนตอนอยู่ป .2 ลองมาเดาซิว่าเสียงโดเนี่ยเขาเขียนตัวอะไรแทน ถูกต้องครับ ใช้ดอเด็กนะครับแทนเสียงโด ต่อไปเสียงเรใช้ตัวอะไรแทนครับ ดอเรือ พูดกับโทรศัพท์ได้นะ อย่าให้คุณครูพูดอยู่คนเดียวนะครับ สามารถตอบโต้กับคุณครูทางโทรศัพท์ได้นะครับ คุณครูรับรู้นะ ต่อไปเสียงมี เสียงมีใช้ตัวอะไรแทนดีครับ มอม้าเก่งมาก เสียงฟาน่าจะไม่ยาก ลองเดาสิ ฟอฟันเหลือ3เสียงครับ เสียงซอนลองเดาครับว่าใช้ตัวอะไรแทนดี ซอโซ่ ต่อไปครับเสียงลา ลอลิง สุดท้ายเสียงทีทอทหาร แต่เด็กบางคน คุณครูรัตคุณครูโกหกหนูไหนบอกมันมี7ระดับเสียงอะแล้วโดสูงเลสูงมีสูงเสียงที่สูงสูงอะเขาจะทำยังไงอะถูกต้องครับที่ถาม เวลานะคุณครูอยากให้ตัวโน้ตเสียงสูงเนี่ยคุณครูก็จะใส่จุดไปข้างบนตัวโน้ตครับแบบนี้ดูในโทรศัพท์ไปนะเห็นไหมจุดแดงๆใส่ไปแบบนี้ครับใส่ไปทุกตัวเลยนะ ก็จะกลายเป็นเสียงสูงทันทีครับและต่อไปเราไม่ยากเลย ถ้าอยากให้ได้เสียงต่ำเราควรจะใส่จุดสีแดงไว้ตรงไหนดีครับเก่งมากเราควรจะใส่ไว้ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่จุดเนี่ยมันบอกถึงระดับเสียงครับ ถ้าเราใส่จุดเนี่ยไว้ด้านบนตัวโน้ตเนี่ยจุดสีแดงๆนะ เสียงก็จะกลายเป็นเสียงสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขยับลงมาใส่ไว้ข้างล่างตัวโน้ตก็จะกลายเป็นเสียงต่ำเก่งมากครับ คราวนี้เรามาดูครับ คุณครูเนี่ยจะลองให้นักเรียนทาย คุณครูจะขึ้นนะตัวย่อของตัวโน้ตนะครับ ให้แล้วก็ให้นักเรียนทายอย่างเช่นมอม้าคือเสียงอะไรหนูตอบได้ไหม เก่งมากเสียงมี คราวนี้ที่เหลือครับ ลองทายนะ คุณครูจะขึ้นมาทีละตัว นักเรียนลองคุยกับโทรศัพท์ได้นะ พูดคุยกับโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ต้องเขินคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปนะ พร้อมไหมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวทายนะครับ 3 2 1 ไป เก่งมาก เยี่ยม สุดยอด ไปรัวๆเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วตอบด้วยนะ คุณครูอาจจะบังเดี๋ยวคุณครูเลื่อนก่อนฟ้าเดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนกันนะ อันนี้เสียงอะไรครับนักเรียน ฟ้า ต่อไปครับ ถูกต้องครับเสียงโด แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย โดเนี่ยนะครับ ตัวดอเด็ก2ตัวนี้นะครับ จะต่างกันนะ ลองเดาซิว่า นะครับดอเด็กที่มีจุดอยู่ข้างบนเนี่ยคือเสียงสูงหรือเสียงต่ำครับ ถูกต้องครับเป็นเสียงสูงนะครับ อย่างที่บอกไปถ้ามันมีจุดอยู่ข้างบนตัวโน้ตตัวนั้นก็จะกลายเป็นเสียงสูง คราวนี้นะครับ เวลานำไปเขียนให้นักดนตรีเล่นเนี่ย เราจะไม่เขียนแบบดอเด็กรอเรือมอม้าต่อๆกันนะครับ เราจะต้องมีการแบ่งห้องแบ่งวรรคก่อน เพื่อที่จะง่ายต่อการปฏิบัติดนตรีนะครับ ปฏิบัติในการบรรเลง คราวนี้เขาบอกว่าการบันทึกโน้ตดนตรีไทยเนี่ย1บรรทัดสมุดเรานะ หรือว่า1บรรทัดกระดาษเนี่ย เราจะต้องแบ่งให้ได้8ห้องครับ หรือว่า8ช่องดูนะ เราจะต้องแบ่งให้ได้8ช่องครับ และถ้าหนูสังเกตขีดในช่องเนี่ย มันมีกี่ขีดครับ ถูกต้องมี4ขีด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า1ช่องหรือว่า1ห้องเพลงเนี่ย นะครับ จะสามารถใส่ตัวโน้ตได้แค่4ตัวเท่านั้น ใส่ตัวโน้ตได้แค่4ตัวเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าโอคุลัสหนูอยากใส่แค่2ตัวได้ไหมได้ครับ เราก็จะใส่ขีดแทนตัวโน้ตที่เราไม่อยากใส่ ยกตัวอย่างเช่นตามนี้ครับ เห็นไหม บางช่องก็มี2ตัว บางช่องก็มี1ตัว และบางช่องก็มี3ตัว คราวนี้เนี่ยขีดที่อยู่ในช่องเนี่ย มันบ่งบอกถึงอะไร เขาบอกว่าขีดเนี่ยจะใช้แทนความยาวเสียงครับ ถ้าเราสังเกตนะ หลังดอเด็กมี1ขีดใช่ไหมครับ ดูตามเมาส์ที่คุณครูขยับเลยนะ หลังดอเด็กมี1ขีด หนูลองเดาซิว่าเสียง โดตัวเนี้ยจะสั้นหรือจะยาว ถูกต้องครับ เสียงก็จะสั้น และถ้าเมื่อไหร่ โอ้โห อย่างเสียงนี้ครับ มีตั้ง3ขีดเลย ลองเดาซิว่าเสียงตัวโดตัวเนี้ยจะสั้นหรือจะยาว ถูกต้องครับ เสียงก็จะยาว แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวโน้ตติดกันครูขาบรรทัดที่2มันไม่มีสักขีดเลยค่ะ มันจะเล่นยังไงอ่ะ มันก็จะเล่นเสียงที่สั้นลงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอก ในการเขียนโน้ตดนตรีไทยนะครับ 1ช่องทบทวนนะ 1ช่องเราจะต้องแบ่งให้ได้8ห้องเพลง และแต่ละห้องเพลงสามารถใส่โน้ตได้กี่ตัวนะครับ ลองตอบสิ เก่งมากครับหนึ่งห้องเพลงสามารถใส่โน้ตได้แค่4ตัว ถ้าเราไม่ใส่โน้ตนะครับ อย่างเช่น คุณครูขาหนูอยากใส่แค่2ตัวหนูควรทำยังไงดีแล้วก็ใส่ขีดแทนครับในตัวโน้ตที่เราไม่อยากจะใส่ อย่างที่บอกนะขีดเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความยาวเสียงเดี๋ยวคุณครูรัฐจะลองอ่านให้ฟัง นะแล้วลองดูซิว่าที่ครูบอกว่าถ้าขีดสั้น นะครับถ้าขีดน้อยเนี่ยเสียงก็จะสั้นถ้าขีดเยอะเสียงจะยาวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านให้ฟังนะครับเพลงนี้เป็นโน้ตเพลงเมาคีล่าสัตว์ ทุกคนน่าจะเคยฟังเดี๋ยวคุณครูขยายจอก่อนเดี๋ยวนักเรียนไม่เห็น คุณครูขยายจอก่อนนะเห็นละ จะลองอ่านโน้ตให้ฟังนะครับเพลงเมาคีล่าสัตว์แล้วลองสังเกตซิว่า ตัวโน้ตที่มีขีดน้อยๆเนี่ยเสียงสั้นจริงหรือเปล่าตัวโน้ตที่มีขีดเยอะๆเสียงยาวจริงหรือเปล่า นะครับพร้อมรับฟังคุณครูรัฐอ่านนะ โดเรมีโดโดเรมีโด มีฟาซอนมีฟาซอนซอนลาซอนฟามีโดซอนลาซอนฟามีโด โดซอนโด โดซอนโด เป็นยังไงบ้างครับจริงไหมที่คุณครูบอกขีดยาวขีดเยอะเสียงก็จะยาวขีดน้อยเสียงก็จะสั้น เราไปดูอีกหนึ่งเพลงครับ หนูมาลีโอ้โหเคยฟังตั้งแต่อนุบาลแล้วเพลงนี้ เรามาลองพิสูจน์อีกหนึ่งเพลงครับ ถ้าคนไหนท่องได้ลองท่องตามเลยนะเอานิ้วจิ้มตัวโน้ตแล้วลองท่องไปพร้อมคุณครูเลยนะครับเพลงหนูมาลีนะครับพร้อม มีเลโดเรมีมีมีเรเรเร มีซอนซอนมีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด เป็นยังไงบ้างครับโน้ตดนตรีไทยบอกแล้วว่าไม่ยาก ทบทวนหนึ่งรอบนะคุณครูขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ ปั๊บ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 หาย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  อีกหนึ่งรอบนะสุดท้ายแล้วจะจบละอย่าเพิ่งกดปิดดูให้จบสุดท้ายแล้วลองช่วยกันตอบซิว่าเสียงโดเนี่ยดอโอโดเนี่ย เขาเวลาเราจะให้นักดนตรีเล่นเราควรจะเขียนตัวอะไรแทนครับดอเด็กต่อไปเสียงเรเขียนตัวอะไรแทนดีรอเรือเสียงมีเขียนตัวอะไรแทนดี มอม้าเสียงฟาแล้วครับฟอฟัน เสียงซอน ซอโซ่ เสียงลาลอลิงสุดท้ายทอทหาร เสียงที อีกหนึ่งอย่างอีกขออีกหนึ่งอย่างก่อนไป ถ้าอยากให้เสียงสูงเราควรจะใส่อะไรแทนดีครับ จุดไว้ข้างบนแค่นี้เองครับ ถ้าใครนะครับยังงงๆอยู่สามารถกดย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ที่คุณครูสอนอีกหนึ่งรอบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากว่าทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะมากๆเลย นะแล้วนักเรียนอยู่บ้านเนี่ยเวลาจะออกไปไหนนะครับ ให้สวมแมสด้วย ไม่ต้องสงสัยนะทำไมคุณครูสารัตไม่สวมคุณครูอยู่คนเดียวคุณครูก็เลยก็ต้องถอดออกนะครับ แต่ถ้าเราไปที่หลายๆคนเราควรจะใส่แมสเข้าไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ตอนโรงเรียนเปิดปกตินะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีใบงานและก็มีข้อสอบให้ทำในเรื่องนี้นะครับ ก่อนไปนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ